สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ มาลอง หัดทำ VLOG นะครับหรือ VLOG นะครับผม กิจกรรมประจำวันของเรานะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมวันนี้ผมจะไป เลือกตั้ง นายกนะครับผมก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เราจะต้องให้ความร่วมมือกับการเลือกตั้งของ อบตนะครับผม ก็ก่อนออกนะครับผมเราก็ต้อง สวมใส่แมสนะครับผมแล้วก็พกพาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับผมเดี๋ยว เราไปกันเลยครับผม ผมก็ระหว่างทางก็เก็บบรรยากาศภาพสวยๆนะครับผม ดอกไม้สีเหลือง ทั้งสองฝั่งนะครับ ของข้างทางที่ทำการ เดินทางมานะครับผม ก็เดี๋ยวใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับผมแต่บอกเลยว่า สีเหลืองสวยมากนะครับ ดอกไม้ลมโชยเย็นมากครับผมมองไปทางขวามือจะเป็น ท้องน้ำของในนา มาถึงการเลือกตั้งแล้วนะครับผมผมก็เข้ามาทำการเลือกตั้งนะครับผม บริเวณนี้เป็น ของหมู่หกเนาะ ตำบลสามเรือนนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะครับผมในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะเลือกคนดี นะครับเข้าไปทำการพัฒนา หมู่บ้านหรือตามชุมชนของเรานะครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว จะไปอธิบายในการทำ VLOG หรือไว้อีกรอบหนึ่งครับที่บ้านนะครับผมนั่นก็เป็นการทำ VLOG ครั้งแรกของผมนะครับผม ไม่แน่ใจว่า มันจะ เหมือนของคนอื่นที่เขาทำกันอยู่หรือเปล่านะครับผมอาจจะไม่เหมือนแน่นอนครับผมเพราะเราหัดทำครั้งแรก อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะหัดทำไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะสมบูรณ์แบบนะครับผมก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อยากให้เราทำอะไรนะครับผมอ่ะแจ้งเตือนคอมเมนต์มาใต้คลิปเราได้นะครับผม แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับสำหรับวันนี้